เอาล่ะสวัสดีฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกมสงครามสติ๊กแมนกันอีกแล้ว ใช่ซึ่งนั่นเกมนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานและนี่คือไอดีรองของผม ที่ กู้มันมาได้ ใช่แล้ว วันนี้ผมก็จะมาสอนทำบั๊กสุดเท่สุดอลังการ ในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะ ก็คือบั๊กแรกที่ ที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือ มันจะเป็นบั๊กที่เรียกได้ว่าโคตรเท่เลยก็คือขั้นแรกเราต้องมีเออ ขั้นแรกเราต้องเลื่อนเดี๋ยวขั้นแรกเราต้องมี อาร์ พี จี อันเนี้ย อันนี้ไม่ก็อันเนี้ยเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่า อาร์ พี จี สองสองอันเนี้ยมันจะแบบว่าการ reload ของมันอ่ะของมันอ่ะจะจะจะทำการโยนปืนมันทิ้งแล้วก็เอาเก็บเอาใหม่ และทีนี้ ถ้าใครแบบว่าอยากจะทำแล้วแบบมีเงินขี้เกียจฟาร์มแล้วไม่ค่อยฟาร์มแล้วมีเงินแค่พันหนึ่งอ่ะก็ให้แนะนำซื้อนี้ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ คือวันนี้ผมก็จะเอาปืนนี้ มาทดสอบให้ดูในโหมดทดสอบก็คือบั๊กสุดเท่สุดอลังการ โอเคคุณผู้ชมฮะคือบั๊กนี้เนี่ยคือเรานะเนี่ยก็จะมาทดสอบก็คือขั้นแรกให้เรายิงใช่ไหม ยิงตื้อ และกด reload พอมันโยนเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็กระโดดอย่างนี้เอาไม่ใช่เดี๋ยวเหรอ นี่นี่นี่แล้วก็กดกระโดดแล้วก็กระจายเป็นท่าสุดเท่แบบนี้ไปเลยใช่ดูดิคุณผู้ชมฮะโคตรเท่ ท่าโอ้โหท่าทาง ส่วนปืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีบั๊กอะไรบ้างแต่ที่รู้ๆมัน ใช่ซึ่งนั่นมันโคตรเท่ โคตรเท่เลยดูมาต่อไปก็บั๊กต่อไปนะ ไม่รู้ก็คือมัน มันก็คือถ้าแบบว่าเราเนี่ย ยิงปืนไปนิดเดียวแล้ว reload กระสุน แต่ทีนี้เราไปเปิดตู้ตรงเนี้ยกระสุนมันก็จะเหลือเติมแบบเกินใช่แล้วใช่ซึ่งนั่นบั๊กนี้เนี่ยก็จะเจอได้ง่ายๆเลยถ้าแบบว่าสาย reload แล้วแบบยิงน้อย ใช่ ปืนไฟก็เป็นด้วย reload เนี่ยมันก็เป็นมันเป็นทุกปืนเลย ใช่ซึ่งนั่นมันก็มีข้อดีจะเพิ่มจะเพิ่มกระสุนมาเล็กน้อย ใช่โคตรเท่ คุณผู้ชมฮะบั๊กที่แบบว่าเราจะ reload กระสุนปืนแบบ แบบไม่มีแอนิเมชันอ่ะก็คือจะเป็นบั๊ก บั๊กเอ่ออันเนี้ย อันนี้เลย ในโหมดนี้ ใช่ ลบอันนี้ เดี๋ยวนะขนาดลบ อืม อืม แล้วก็เริ่มกันเลย คือเอาอันที่จริงอยากจะเจอบั๊กนั้นก็กดโหมดอะไรก็ได้นะ อย่างเช่นผมจะเอาโหมด hard อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ก็คือมันจะเจอเป็น บั๊กนั้นก็มันจะเจอเป็น เอ่อ ปืน ปืนที่ ที่แบบว่ามันต้องถือสองมืออะแต่เราเป็นสายโล่อะเราถือได้แค่มือเดียวอะ ใช่ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ มีปืนจับสองมือนะ โอ้ย stop เกมไว้ก่อน โอ้ยทำไมคะโอ้ย กว่าจะถึงเนาะ นี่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 เป็นปืนนี่เลย นี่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 โอเค มา หลังจากที่ฟาร์มมานาน คือ นี่ ถ้า reload มันอะ ดู ถ้า reload มันคุณผู้ชมอะเห็นไหมมันจะไม่มีแอนิเมชันอะ